เดี๋ยววันนี้เรามาชมเรื่องราวของกุมารทองอาจารย์เทียมชิวใจเอื้อ หรือว่าอาจารย์เทียมวัดหนังกันครับ ในแวดวงของคนที่มีความสนอกสนใจเกี่ยวกับ เรื่องราวของวิชาอาคม การสักยันต์ คงน้อยคนนักนะครับ ที่จะไม่เคยได้ยินชื่อของท่านอาจารย์เทียมวัดหนัง หรืออาจารย์บุญเทียมชิวใจเอื้อ ผู้ที่เรียกได้เต็มปากเต็มคำว่า จอมขมังเวทนะฮะทั้งเชี่ยวชาญศาสตร์เร้นลับเกี่ยวกับวิญญาณ เป็นครูผู้สักยันต์ที่หลายคนใฝ่ฝันจะได้สักกับท่านอาจารย์สักครั้งในชีวิต ยังไม่นับรวมเครื่องรางวัตถุอาคม ที่เหล่าศิษย์และ ผู้ที่ศรัทธาต่างหามาครอบครองด้วยความเชื่อมั่นในความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ เส้นทางชีวิตจอมขมังเวทของอาจารย์บุญเทียม เริ่มต้นจากการเรียนรู้จากพ่อของอาจารย์ ที่เป็นหมอพื้นบ้านที่รับรักษาโรคให้คนทั่วไป ซึ่งใช้อาคมร่วมในการรักษา จนมาถึงการปั้นกับอาจารย์บุตรประแจ้ ช่วยท่านนวดดินหาดินเพื่อนำมาปั้นฤาษี ด้วยวัยเด็กของอาจารย์บุญเทียมจึงได้ลอบปั้นฤาษี ต้นแรกในชีวิต เรียกว่าพระฤาษีกระไรโกติโดยไม่ผ่านการครอบครู จึงได้ประสบเหตุไม่คาดฝันนะครับ และนำมาสู่การได้ครอบครูปั้น ส่วนการสักยันต์นั้นท่านอาจารย์ได้รับ การครอบเข็มสักมาจากท่านอาจารย์ทองตราภูครูสักชื่อดัง และได้วิชาอาคมจาก หลวงปู่สายวัดบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีครับ ในปี 2566 นะครับ ท่านอาจารย์เทียมชิวใจเอื้อ ได้จัดสร้าง กุมารทองเจ้าทรัพย์ ถวายให้วัดบางแพรกตำบลบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็มวลสารที่ใช้จัดสร้างกุมารทองเจ้าทรัพย์นั้นได้แก่ลำดับที่ 1 ก็จะเป็น อิฐเตาเผาศพวัดบางแพรก 2 ดิน 7 โป่ง แล้วก็ 3 ก็ดิน 7 ป่าช้านะครับ มวลสารที่ใช้อุดฐานกุมารทองเจ้าทรัพย์เนี่ยนะฮะที่เราจะเห็นเป็นขวดแก้วด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น 1 ผงพายกุมารน้องนำโชคนะครับลำดับที่ 2 ก็เป็นผงพายของพ่อเทียม ลำดับที่ 3 ก็จะเป็นผงพายหลวงพ่ออนันต์วิสุทโธนะครับลำดับที่ 4 ก็จะเป็นผงพายอาจารย์โขงปิยธรรมโมนะครับ ลำดับที่ 5 ก็จะเป็นผงพายอาจารย์เนนคอยนะฮะ ลำดับที่ 6 ก็จะเป็นผงพรายกุมารน้องมั่งมีครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ปลุกเสก เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมปี 2566 นะครับ ก็เวลา 19:09 น.นะครับ จารอักขระยันต์และมีโค้ด run number กำกับ แล้วก็จารอักขระยันต์โดยท่านอาจารย์มหาธีครับ
เดี๋ยววันนี้เรา มาชม กุมารทองอาจารย์เทียม ชิวใจเอื้อหรือว่าอาจารย์เทียมวัดหนังนะครับ เป็นกุมารทองเจ้าทรัพย์นะครับนี่ ผมสั่งจองไว้5ตนนะครับนี่ได้รับแล้วนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นฝังผงนะ ต่อโค้ด run number ด้วยเลเซอร์นะครับจำนวนการสร้างก็999ตนเท่านั้นครับ จะเป็นเนื้อดินเผานะครับ ความสูงก็จะประมาณใกล้ๆเคียงกันนะฮะแล้วแต่ นะครับ หน้าตักอันนี้องค์นี้3นิ้วนะประมาณ3นิ้วฐานเนี่ย 3.5 นิ้วก็ แล้วก็สูงเนี่ย ประมาณ6นิ้วกว่าๆนะครับ นี่ขนาดกำลังน่ารักเลยครับ โอ้จำนวนการสร้างที่ไม่มากด้วยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับอ๋อนี่ได้เบอร์7เลยผมนี่ครับเลขเดียวเลยใน rare item นะครับ ด้านล่าง ผงแบบนี้นะครับนี่ ครับ จะเป็นผงพาย เยอะมากๆเลยครับหลายที่นะรวมๆกันนะครับ ส่วนตัวกุมารเนี่ยก็ จะทำจากมีเนื้อดิน7ป่าช้าด้วยนะ นี่ครับ นี่กุมารทองเจ้าทรัพย์นะครับ สีขาวนี่ก็จะไม่ลงแล็กนะอันนี้จะมีน้อยแล้วเท่าที่ผมเห็นนะครับ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ผมได้มาตนหนึ่งแม่เป็น rare item เลยโชคดีมากๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นลงแลกเกอร์นะครับ นี่ฮะ สีสันแตกต่างกันครับนี่ครับจะฝังผงเหมือนกันทั้งคู่นะครับแล้วก็ run number ด้วยเลเซอร์นะครับนี่ครับ ถ้าลงแลกเกอร์นี่ก็จะชัดเจนกว่า นะครับ